สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้6 โมงครึ่งนะคะ เยอรมันฝนตกทั้งวันค่ะ ฝนตกพรำๆ อุณหภูมิ 14 องศา ไม่หนาวนะคะ แต่เย็นๆ มันมีลมด้วยไง ถ้าเราใส่แจ็คเก็ตบางๆ มันก็โอเค แต่ลมนี่แหละจะทำให้เราหนาว ได้ยินเสียงลมไหมคะ เห็นไหมกังหันลมที่เยอรมัน มีทุกที่ค่ะ <laughs> เยอรมันเขาก็ใช้พลังงานกังหันลมนี่แหละ ผลิตพลังงานไฟฟ้า มีทุกที่ค่ะที่เยอรมัน อันนี้เป็น เขาปลูกให้เป็นปุ๋ยค่ะ กับหน้าดิน เขาชื่อต้นอะไรไม่รู้ แต่ปลูกเป็นปุ๋ยสำหรับกับหน้าดิน เดี๋ยวพอมันได้เวลาเขาก็จะมาไถกลบกับหน้าดินไว้ปลูกพืชคราวต่อไป ลมแรงมากเลย ถ่ายบรรยากาศยามเย็นให้ดูค่ะ ฝนตกพรำๆ แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่